ต่อไปข้อ 10 การที่เส้นงบประมาณเนี่ยพอเขาพูดถึงเส้นงบประมาณนี่มันเกี่ยวกับความพอใจป่ะ เออพอมันบอกเส้นงบประมาณก็คือตัวเงินแล้วนะเราต้องเข้าใจถึงเส้นมัน การที่เส้นงบประมาณจะเปลี่ยนตำแหน่งไปได้นั้นย่อมเกิดจากสาเหตุเพียงประการเดียวคือเปลี่ยนแปลงราคาข้อนี้ตอบอะไรกันมา โอ้โห อ้าว โหก็เลยบอกโอ้โหเยี่ยมมาก มีเพื่อนขึ้นมาเลยแบบผิดอาจารย์พูดอย่างนี้มันต้องหมายถึงว่าไอ้นี่ตอบผิดแน่ <laughs> ก็เลยมีคนรีบรีบอะไรนะคว้าวิกฤตของเพื่อนให้เป็นโอกาสของตัวเองซะ <laughs> เผื่อจะได้มีโอกาสเข้าตาบ้าง <laughs> ไอ้ข้อนี้ตอบถูกหรือผิดเนี่ย เอาละมีทั้งถูกทั้งผิด ย้อนกลับไปถึงนึกภาพเส้นงบประมาณเลยเส้นงบประมาณเป็นยังไง เส้นงบประมาณเป็นอย่างนี้ป่ะ ใช่ป่ะนี่คือเส้นงบประมาณ ทำได้ป่ะว่าที่ผมเคยอธิบายอ่ะจุดนี้จุด A จุดนี้จุด B มันอาจจะเปลี่ยนมาทางด้านนี้อาจจะเปลี่ยนมาทางด้านนี้ ก็ได้ มันเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรในภาพเนี้ยอ่ะไหนจากที่เคยดูคลิปวิดีโอผมมาเนี่ยที่ผมเขียนมาเนี่ย บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นี่อันนี้เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร ราคาของใคร สินค้าของใคร A หรือ B อ่าเนี่ยราคาเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนอ่ะ เปลี่ยนแปลง A หรือเปลี่ยนแปลง B เนี่ยเส้นเนี้ย อ่ะสมมุติตอนแรกเป็น A B ตัวที่สองเป็น A B สอง ตัวที่สามเป็น A B สาม นี่เส้นงบประมาณเปลี่ยนแปลงนะจาก A B หนึ่ง เป็น A B สอง เป็น A B สาม ถามว่าข้อนี้เปลี่ยนแปลงราคาแน่นอนตอบแล้วราคาเป็นยังไง ไอ้เส้นงบประมาณมันโป่งขึ้นมาทางขวาเนี่ยแปลว่าราคาของ B เปลี่ยนแปลงเป็นยังไง มันจะสูงขึ้นได้ไงอะ ราคาสูงขึ้นคนก็ต้องซื้อลดลงปริมาณต้องไปทางซ้ายถูกป่ะอันนี้นี่มันโป่งออกไปทางขวา ก็แปลว่าราคาถูกลงเงินจำนวนเดิมซื้อสินค้าตัวนั้นได้มากขึ้นต้องเข้าใจตรงนี้ดิใช่ป่ะถ้ามันถูกลงแปลว่างบประมาณในการซื้อสินค้านั้นจะซื้อเพิ่มขึ้นดังนั้นมันจะโป่งไปทางขวา ถ้าราคาสินค้าแพงขึ้น ก็แปลว่างบประมาณในการซื้อสินค้าชนิดนั้นเนี่ย มันจะเริ่มลดลงแล้วเพราะของมันแพงไม่ได้เกิดจากรายได้เราเปลี่ยนแปลงนะมันเกิดจากราคามันเปลี่ยนแปลงดังนั้นเส้นจะโป่งเข้าทางซ้าย ดังนั้นข้อนี้รูปนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงราคาของ B ทำให้เส้นงบประมาณเปลี่ยน โอ้โหเขียนภาพไปตั้งเยอะ และ A ราคาเปลี่ยนป่ะ ไม่เปลี่ยนเพราะ A อยู่จุดเดิมเห็นป่ะ มันเปลี่ยนแค่ B ราคา B เปลี่ยน หัวข้อนี้คือราคาเปลี่ยนนะ ในโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าเส้นงบประมาณจะเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยย่อมเกิดจากสาเหตุเพียงประการเดียวคือราคาเปลี่ยนถูกหรือผิด ผิด แต่ว่าอันนี้ถูกอยู่นะถูกของเกณฑ์ของเขาอยู่นะแต่การเปลี่ยนแปลงเส้นงบประมาณมันไม่ได้เกิดจากภาพนี้ได้อย่างเดียวใช่ป่ะมันเกิดอีกภาพหนึ่งคือเป็นยังไงอีกภาพหนึ่งอ่ะ อ่ามันเปลี่ยนจากการที่รายได้ที่แท้จริงเปลี่ยนและเวลารายได้ที่แท้จริงเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแบบนี้ อันนี้ A อันนี้ B มันจะเปลี่ยนเป็นเส้น ขนานกันเช่น เอ หนึ่ง เป็น บี หนึ่ง ถ้ารายได้เปลี่ยนเนี่ยเส้นจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนลงก็ได้ แล้วแต่แต่มันจะเปลี่ยนเป็นเส้นขนานดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเส้นงบประมาณไม่ได้เกิดจากราคาอย่างเดียวมันยังเกิดจากรายได้ที่แท้จริงเปลี่ยนด้วย ดังนั้นข้อนี้ก็บอกว่ามันเกิดจากสาเหตุประการเดียวคือราคาเปลี่ยนดังนั้นตอบผิด เพราะมันเกิดจากสองสาเหตุรายได้ที่แท้จริงกับราคาเปลี่ยน ก่อนจะจบเนี่ยข้อนี้เฉลยเนี่ยถามหน่อยดิ รายได้ที่แท้จริงเนี่ย มันหมายความว่าไง พูดถึงคำว่ารายได้แท้จริงหมายความว่าไงเดี๋ยวตอนสอบคุณอาจอยากจะถามขึ้นมา รายได้แท้จริงหมายความว่าไง ตัวอย่าง อาจจะไม่สามารถอธิบายคำพูดได้ยกตัวอย่างก็ได้ อ่ะรายได้แท้จริงตัวที่หนึ่ง ผู้บริโภคนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นเช่นผมมีรายได้เดือนละหมื่นหนึ่ง เดือนหน้าผมถูกปรับเงินเดือนเป็นหมื่นสองอันนี้รายได้แท้จริงของผมเพิ่มขึ้น หรือบางทีผมมีรายได้หมื่นหนึ่งถูกหักเงินเดือนหลังจากมาทำงานสายทุกวัน เหลือเดือนละ สองพัน บาทก็แปลว่ารายได้แท้จริงของผมก็ลดลงดังนั้นรายได้แท้จริงเกิดจากรายได้ที่เป็นตัวเงินเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้อันนี้เรียกว่ารายได้ที่เป็นตัวเงินใช่ไหมผมได้เงินจริงๆแต่อีกกรณีหนึ่งก็คือรายได้แท้จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของรายได้ที่เป็นตัวเงินแต่เปลี่ยนแปลงจาก ราคาสินค้าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้รายได้ที่เป็นตัวเงิน ยังคงที่อยู่แต่รายได้ที่แท้จริงเปลี่ยนเช่น เอายกตัวอย่างนี้เลยแล้วกัน ราคาน้ำมันเปลี่ยนแปลงบ่อย เวลาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มอ่ะ รายได้ต่อเดือนผมอ่ะเหมือนเดิมเลยผมยังได้เดือนละหมื่นอยู่ แต่ราคาน้ำมันเนี่ยจากลิตรละสามสิบเปลี่ยนเป็นลิตรละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เงินที่ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นเนี่ยผมจะซื้อน้ำมันได้เท่ากับลิตรที่เคยราคาสามสิบบาทป่ะ ไม่ได้แล้วผมจะต้องซื้อน้ำมันได้ลิตรน้อยลง จะเห็นว่าอันเนี้ยรายได้แท้จริงของผมก็ เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมเพราะว่าผมไม่สามารถซื้อได้เท่าเดิมแล้วเพราะราคาของมันเปลี่ยน แต่รายได้ที่เป็นตัวเงินของผมยังหมื่นหนึ่งเท่าเดิมนะ ดังนั้นเวลาผมพูดถึงรายได้แท้จริงก็นึกถึงภาพสองอย่างนะ รายได้ที่เป็นตัวเงินเปลี่ยนก็คือที่ได้รับเงินจริงๆกับรายได้ที่แท้จริงก็คือราคาสินค้ามันทำให้อำนาจในตัวเงินของเราเปลี่ยนแปลงไป ให้ดูสองอย่างนะคำว่ารายได้แท้จริง